สวัสดีครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่ผมได้ลงคลิปไปเกี่ยวกับเรื่องของโพลของ สวนดุสิตโพลนะครับที่บอกพรรคส้มนำนะครับแล้วก็ มีโอกาสในการเลือกตั้งข้างหน้าที่ส้มกับน้ำเงินนะครับว่าจะมีโอกาสที่คะแนนสูงเหมือนกันทั้งคู่นะฮะแล้วแต่ว่าผมเองตอนที่ ให้การ วิเคราะห์ไปนั้นนะครับนะผมยังไม่รู้เรื่องของ การเลือกตั้งซ่อมที่เชียงรายนะครับนะแต่วันพอผมหลังจากที่ผม ลงคลิปไปนะครับนะปรากฏว่าผมก็โดนแบบทัวร์ลงนะครับนะทัวร์ของน่าจะเป็นทัวร์ของพรรคแดงนะมาลงผมนะฮะก็เป็นครั้งแรกนะครับไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าตลอดคอมเมนต์นี่มีแต่พรรคแดงหมดเลยนะครับไม่มีปกติจะถ้าเป็นแบบนี้จะมีคนของส้มมานะครับมาบ้างแต่ตอนนี้ก็คือคนส้มเชียร์คนสองคนซึ่งปกติแล้วมันจะเยอะกว่านั้นและส่วนของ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 แดงเนี่ยนะครับก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับมีก็มาหลงหลงมาคนหนึ่งแต่เมื่อวานคลิปเมื่อวานมาเป็นเป็นทัวร์ลงเลยนะครับนะก็เรียก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปด เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับนี่ทีนี้ก็เราอยากจะพูดอย่างนี้ว่าการที่มา มาทัวร์ลงผมแล้วบอกว่าเนี่ยส้มเนี่ยเน่าไปแล้วนะครับไม่มีทางที่จะชนะนะครับแล้วหาว่าผมอ่ะไม่ลืมหูลืมตาไปนักแบกอะไรเงี้ยนะครับนะผมก็ก็ยอมรับนะถ้าคิดอย่างนั้นนะครับนะเพราะว่าเพียงแต่ว่าผมกลับมาดูคะแนนแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเอ้ยมันก็เยอะจริงๆนะ คะแนนเลือกตั้งซ่อมที่เชียงรายนะครับพรรคแดงเขาได้มากกว่าตอนเลือกตั้งใหญ่ถูกไหมครับนะแล้วก็เหมือนคะแนนทั้งส้มทั้ง น้ำเงินส่วนหนึ่งเทไปโยมที่แดงนะครับนะแล้วก็มันไปประกอบกับที่ดูคุณก่อแก้วหรือคนอื่นที่เขาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเลือกตั้งข้างหน้าส้มจะแลนสไลด์ส้มจะมาแน่นอนเหมือนที่คุณอดิศรพูดนะครับนะเฮ้ยมันไปเหมือนเขาพูดมันการผลเลือกตั้งมากับการพูดตรงนั้นเขาเขามันสอดรับกันหรือว่าเขาแม่นหรือว่าพูดจริงๆนะครับนะเออแต่ว่ามันตรงข้ามกับโพลที่มันออกมาหน่อยแค่นั้นเองนะครับนะเพียงแต่ว่าผมเองก็ไม่มีปัญหานะครับนะก็เพียงแต่ว่าวิเคราะห์จริงๆว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าแดงเขาชนะขนาดนั้นแล้วเนี่ยนะครับปกติมันไม่น่าจะทัวร์มาลงผมเยอะขนาดนั้นถูกไหมครับคือคนเราชนะในคนไทยเนี่ยถ้าชนะส่วนใหญ่แล้วเราก็จะกลายเป็นคนฟังผู้แพ้แล้วเราจะให้กำลังใจและอะไรอย่างเงี้ยนะไม่เคยเห็นพอเห็นใครแพ้แล้วกระทืบซ้ำนะครับนะผมก็เลยว่าเอ๊ะมันเหมือนคนแดงเขาเขาโกรธแล้วเกาแค้นนะอาจจะเป็นแค้นที่พรรคส้มไปเลือกภูมิใจไทยหรือเปล่าอะไรก็ก็เป็นส่วนหนึ่งหรือคุณแค้นที่คุณทักษิณถูก ไปติดคุกด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มาลง ยำที่ ที่พรรคส้มนะครับนะก็ไม่เป็นไรครับเพราะมันเป็นสิทธิ์หรือคนได้แสดงออกในส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกได้เลยยิ่งเอาทัวร์มาลงผมเนี่ยผมยิ่งขอบคุณมากมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการสะท้อนให้เห็นนะว่าผมเองเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่มีความคิดเห็นของผมเนี่ยแสดงว่ามีผลกับกับคนที่จะเป็นคู่แข่งกันทางการเมืองอย่างเงี้ยนะอย่างนี้นะครับนะใช่ไหมผมแสดงว่าแสดงว่าเขาเขายังกลัวเราอยู่นะครับถึงได้ทัวร์ลงขนาดนี้เพราะถ้าเกิดเขาไม่กลัวเนี่ยเขาก็จะไม่ทัวร์ลงหรอกอาจจะให้กำลังใจนะแต่ตอนนี้เขาเขาเขาทัวร์ลงเยอะๆนี่แสดงว่าเขากลัวลงแล้วก็แสดงว่า อย่างที่ผมไปวิเคราะห์ผมมาถูกทางแล้วนะมาถูกทางแล้วนั่นก็ต้องขอขอบคุณยิ่งทัวร์ลงเท่าไหร่สำหรับผมนะยิ่งทำให้เราคิดว่าเรามาถูกทางแน่ๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ทำต่อไปทำต่อเนื่องนะครับนะเหมือนกันผมก็เชื่อว่าพรรคส้มเหมือนกันที่ว่าเขาแพ้เลือกตั้งซ่อมนะครับนะหรือเขาโดนวิพากษ์วิจารณ์ยังไงเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขวหรอกครับเพราะว่าพรรคส้มเนี่ยเขาตั้งมาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ประเทศมีความเจริญก้าวหน้าพัฒนาประเทศไทยและคนไทยจะได้ประชาชนคนไทยจะได้อยู่ดีกินดีเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้ เอามาเรื่องของคำวิพากษ์วิจารณ์มาเป็นปัจจัยมากนักนะครับแต่ก็ก็ฟังนะครับเขาก็ยังเอาฟังถ้าเกิดมันมีเหตุมีผลเขาก็ต้องไปปรับตัวเพื่อจะไปพัฒนาเพื่อให้ทางการทิศทางในการทำงานของเขาให้มันตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนมากที่สุดถูกไหมครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มาคอมเมนต์ประเภทแบบจะกวนหรืออะไรเนี่ยผมว่าพรรคส้มเขาไม่ได้สนใจเพราะเป้าหมายของเขาก็คือการทำงานต่อไปทำต่อเนื่องเพื่อพัฒนาประเทศไทยนะครับนะส่วนตัวผมก็เหมือนกันผมก็แสดงว่าการทำคอมเมนต์หรือการพัฒนาการเมืองของวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองแบบแบบตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ได้เสียดสีและไม่ได้ว่าใครนะครับนะก็ก็ยังจะทำต่อไปนะครับผมถือว่าก็ขอขอบคุณเป็นกำลังใจให้ไปนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ยังยืนยันว่าจะทำงานเพื่อเผยแพร่หรือว่าทำอุดมการณ์ของพรรคส้มไปสู่ให้พี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ